โดยกับสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขคนสุขคนเนาะ สบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้องเอ้ยโห อันนี้ก็ทางไปเฮือนสิไปเฮือนเอื้อยลาเฮือนน้องทงเนาะสะแลมน้อยก็ เฮือนสะแลมน้อยเนาะอยู่วางนี้ บัดนี้ก็สิไปเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สะแลมน้อยสิไปเกี่ยวข้าวรับจ้างเนาะเวลาเพิ่นชวน อันไปหน้าอันบ่าวเสียงน้อยเพิ่นเสร็จมาหาว่ะ สะแลมน้อยบ่เคยไปจักเทื่อทางนั้นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พอพอดีมื้อนี้มีผู้เอาลูกในพี่น้องเอ้ย ขอไอเทียววันอาทิตย์เพิ่นพักการเนาะ สะเลมน้อยก็เลยสิไปเกี่ยวข้าวพี่น้องมื้อนี้ เกี่ยวข้าวอยู่พูดแหละทางบ้านบ่าวเสียงน้อยพูดแหละพี่น้องสะเลมน้อยบ่เคยไปทางนั้นจักเทื่อเลยอยากไปลองเบิ่ง โอ้ยังเช้าๆพี่น้องเพิ่นบ่ทันมา เวลาว่าหกโมงสะเลมน้อยก็ตื่นตั้งแต่ห้าโมง ตื่นตั้งแต่ตีห้าพี่น้อง <laughs> ย้านบ่ทันเพิ่นเนาะย้านเพิ่นท่านะพี่น้อง ก็เลย ลงเครื่องแล้วเลยก็เลยสิย่างไปเฮือนเอื้อลาเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย ไปท่าเพิ่นมาแล้วก็ ขี่รถไปนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ หนาวพี่น้องเอ้ยตอนเช้าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศหนาวหนาวไอเทวอยู่น้ำพ่อและมื้อนี้เบิดมื้อพี่น้องเอ้ย <laughs> พ่อไอเทวเพิ่นเอาลูกมื้อนี้พี่น้อง ว่านี่อยู่เฮือนก็เฮ็ดหัวแปลงหัวพี่น้องเอ้ย งัวขาวหัว หัวมันหัวไหม้มันดอกแล้วพี่น้องปีหนึงเฮ็ดเทื่อหนึง วีดพ้นนี่จังได๋ก็เฮ็ดอีกเลยนี่พี่น้องแปลงหัว ไปพี่น้องไปกันเลยพี่น้องบัดนี้พุ่นแหละสิไปทางเฮือนเขาเวลาพุ่นละบัดนี้ พี่น้อง ติบข้าวติบหนึ่ง กันหิวพี่น้องยันหิวตอนเช้าๆเกี่ยว ติบข้าว ไปผู้
บ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเด้อ มาบ้านกันเด้อ
ไปไปตามหลังผู้ชายมาว่ามือแรงสิได้มาอยู่วะ
เออเออนี่นี่นี่มาเล่นอย่างนี้
ถือเครื่องไปน้ำในเวลานี่เห็น
เออ
กันว่ามีผู้ใดถือใจเลยสิบ่มาได้นี่ได้
นี่ซื้อไปพ่อกันนี่
<laughs> ว่าหยอกเลย ไปเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเอ้ยไปเกี่ยวข้าวเด้อ
แต่ใจมันได้ไม่ใจ จะกินไปเกี่ยวเขา
ตัวมันแดดส่งมาทางนี้
เดี๋ยวเกี่ยวก็
พ้นผ้าแท้พ้นมีพ้นเกี่ยว
ถามมันไม่ได้ยากเนี่ย
มาแล้วพี่น้องขี้พุ่น
มา
ขี้พุ่นขี้พุ่นโอ้ขากะลี
เนาะ เคยพอแต่คน มันจะหนาวอยู่หรอกเนี่ย
โอ้ผมผมปิวผมผัด
หัวเก่า ไปแค่รู้ไว้ ตอนนี้ ผมผม
โหทั่วที่จะมา
ป้า ต้อง
อ๋อฝนเย็น
ขนาดขายเขาโอ้โหเป็นกระไดหมดไม่ให้ไม่ชอบมันเย็นจะมาบอก
เขา
หนาวเนาะ
เป็นสาวลูกตี
ชีวิตบ่ดีปานใด
ชีวิตบดี มันได้
โอ้ขี้พุ่น
ได้สิรับรองได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้ครับว่า ยังบ่ทันครบพี่น้องเอ้ย
อยากดีกัน ไปเป็น
ยังสิไปเอาอีกอยู่ทางหน้า
ว่าไปกินทำงานได้เลยเนาะ ถ้ามาแม่แค่ข้อหรือปัญญา
คำว่าแม่แค่นข้อทุกวันยากได้นี่ ลูกลูกสามลูกสี่ โอ้โห
ปากเอิบเดี๋ยวพี่ออกไปเกี่ยวเขา อันนี้ก็ครั้งแรกแล้วพอพี่น้องนี่ไปเกี่ยวเขาจะเกี่ยวยังงูจักแล้วเนี่ย
ในแต่ละเรือแต่ละเรือพระทานเนาะแต่ละเรือ
เออ
จะไปลกเขาแล้วไปเกี่ยวเขา
เพราะ เพราะว่าเขาบอกเคยมีหน้าเนาะ
บ่เคยมีนาเมื่อนี้ไปเกี่ยวข้าวครั้งแรก
แล้วก็เคยไปหักย่างพ่อเขาเจ็บสันหลัง
อันนี้อันนี้มืออาชีพอันนี้นะมือโปรมือโปร
ใช่ใช่จอด
มือโปรอันนี้นะอันนี้แหละมือยัง
มี ทะเลจะมาเคยเนาะทะเล
มือใหม่ มือใหม่นะนี่ก็ได้มือสมัครลิ้น
โอ้ยนะ
หนาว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 
มึงเขาไม่ได้ถือขากล้องขาแก่งยังมันบ่
อุ่นท้องป้าควันอย่างเนี้ย
ลืม ตั้งใจทางแน่เออพูดมา
ป้าตก
หากล้องเกลือยเด้
ขากล้องอยู่หน้าเฮือนโมเมนต์บ่
แม่นอยู่หน้าเฮือนจะพุ่น
ตั้งอยู่หน้าเฮือนไหน
อยู่หน้าเฮือนได้
ยังไม่ให้เขาอะ
หน้านี่
น่าจะมานั่งในเหรอ
เปิด
นี่เขานั่งบ่ได้
เปิดหน้าเปิดตาแล้วนี่ผู้บ้าต
เอา
ป้า
โอ้ย
เฮาเล่นของท่านเฮากำเต็มกำเลย
เออจะเห็นว่าโตมันเต็มทางไหน
โบคำกำขึ้นว่าห้างเตนห้างได้ พอพอเหยียบเอาห้างมันเลยบัดนี้สิสิไปเกี่ยวเลยได้นี่ พอเดียวกำเต็มกำห้างบางใหญ่บ่
ป้าซาบยาเลย
ป้า
โอเค
โอ้โตลงเกี่ยวข้าวตอนแรงพี่น้องเอ้ยผู้ เวลาผู้ลาจอย ลาอ้วนกำลังย่างมาปู้ ลงหอบแรงพี่น้องเอ้ยนี่ ข้าวเช้าขึ้นไปแล้วกินข้าวกินน้ำแล้วก็ สะเมื่อยแล้วก็ลงมาใหม่ โอ้ ลังย่างลงมาทีมงานก็ได้ เกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องมานี่ มาเกี่ยวข้าวหน้าบ่าวเชียง มาครั้งแรกพี่น้องเอ้ยสเลมน้อยกันมาบ้านโคกครั้งแรก อ่าจะลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อเพื่อนพี่น้องฟังไฟไปถูก
คือเกษากเวลาอันนี้ลาหุ่นดีอันนี้ก็ลาหุ่นดี อ่าเฮ้ยเกกันลงมาเลยพี่น้องเอ้ยมาเกี่ยวข้าวนำกัน ทีมงานบ้านธาตุอิงหัง บ้านธาตุอิงหังมาวันนี้สาม
โอ้
โพนสิม
ยโมละล้านจะเจือแล้วโตรถนั้นโอ้ยเหือออกกันมันเป็นกันเลย
โพนสิมหลักสิบ ผสมกัน โอ้ตพี่น้องบรรยากาศเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องมานี่ผู้ ข้าวบ่าวผัดกำลังลงมา เกี่ยวข้าวก่อนพี่น้องบัดนี้ เกี่ยวข้าว
สมองงามแท้
งามบ่
เออ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้ออยู่นำกัน
สบายด
สบายดี
สามคีน
เนาะ
คุ้มบ้านธาตุอิงหังพี่น้องเอ้ยบ้านบ้านคุ้มบ้านสายบุญ
บรรทัดยังวะ
คุ้มหมู่บ้านสายบุญเฮือสามลำสามเล่มพี่น้องมาเกี่ยวข้าวอยู่บ้านโคกมาครั้งแรกเท่าละเวลาก็มาครั้งแรกบ่
โอ้ยเป็นเฮาไปเลย แม่นแหละเกี่ยวเขาครั้งแรกบ่แม่นมาครั้งแรก
ครั้งแรกน้ำเกี่ยวข้าวครั้งแรกอันนี้มาหลายครั้งอันนี้
แม่นเข้ามานะ
หลายครั้งอยู่
เฮือลำนี้หมอนเลยเฮือลำนี้มันใส่งานดู
มอนแล้ว
เข้ามาสองสามเทื่อแล้ว แต่ว่าเขาไม่ได้มาเกี่ยวเขา
มาอย่างมาในเวียก
เออ
ป้าตัวพี่น้องเอ้ย แล้วเลยง่ายให้ใหม่ก่อนบัดนี้ไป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 
อืมถือไป
ถือถือถือ แล้วแล้วให้นี่ให้ใหญ่ให้ใหญ่ทั้งหญ้าทั้งข้าวหลายขนาด กะ ขึ้นให้เทิงก่อนพี่น้องเอ้ยกะผู้ใกล้สิฮอดเฮือนแล้วแล้วก็แล้วแล้วผู้ มาเกี่ยวข้าวอีปันโคกพี่น้องเอ้ย มาเกี่ยวข้าวหน้าบ่าวเชียงน้อย โอ้โหทางหน้ากระทงหน้ากะ ทางนี้เพิ่นก็เกี่ยวมือเช้านี่ได้นี่ก็ได้นี่
ไปหาปนปูอยู่คอกปูคะ
โอ้เวลานี่ค้นเครื่องมาหลายเลย เจ้าหั่นแหละ
บอกกระเป๋าเนี่ยเขาซื้อ
เฝ้าเครื่องมาแต่ใช้นี่ ทั้งสิ้นทั้งส่งทั้งเสื้อ
เขาว่างรถเขากับ ขึ้นรถมาเที่ยวต่อเลย บนนี้เวลาเมียบนนี้เมียจะออก
เกี่ยวข้าวกันเด้อพี่น้องบัดนี้ สิบ่ได้ถ่ายเบิ่งบอนเพิ่นเกี่ยวข้าวปานใดสเล็มน้อยก็สิเกี่ยวข้าว เพราะว่า เกี่ยวข้าวกันเด้อบัดนี้พี่น้อง
นี่บอ
โอ้แล้ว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 ลงให้ใหม่เป็นป้าสลาบรรณาไปเลยเว้ย
เอา
<laughs> สลาบรรณาคนหุ่นดี ป้าจะคือดูเดี๋ยวไปไปไป
บอกหาอะไรเขาเล็กซี
หาเล็กซีเล็กซีเจ้าเสียบ่
เออ
ป้าไปไหวในชายปัดแม่นบ่เสียนี่
เออเขาเสียบในนี้
เสียบอยู่กับบ่เห็นบัดนี้
ฮัลโหลให้ยูให้ยูเล็กซี่ค่อยพาไป
ต้องเกี่ยวให้น้องไปแล้วบัดนี้